สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ เอ่อผมขับแกร็บมาได้สักระยะหนึ่งสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็มีหลายๆคนสงสัยว่าผมนั่งวีลแชร์แล้วผมเอา ผมขับได้ยังไง ผมเอาวีลแชร์ไปเก็บไว้ไหน ผู้โดยสารจะนั่งตรงไหน เดี๋ยววันนี้ผมมาลองทำให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมวิ่งมาได้สักหนึ่งเดือนเนี่ย เออ ก็ยังวิ่งไม่เต็มเต็มที่เต็มร้อยนะครับ ก็ ทำแบบ ว่างก็ทำนะครับ รายได้เป็นยังไงก็ อาจจะไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ช่วยให้เรามีเงินหมุนวันวัน ไปวันเก็บวันเก็บได้ทุกวันนะครับ ก็คือมีเงินหมุนได้นะครับ มันก็มีค่าใช้จ่าย เรื่องของ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าการใช้แอป ค่าน้ำมันนะครับ อันนี้เราก็ต้อง ถัวเฉลี่ยกันเอานะครับ มันอาจจะไม่ได้มากเป็นกอบเป็นกำเหมือน เอ่อ อาชีพอื่นๆนะครับ แต่ก็ ช่วยให้ผม เริ่มมีเงินเก็บ ห้าร้อยบาทแล้วหนึ่งเดือน <laughs> นะครับ ก็ไม่ได้มากมายอะไรสำหรับหลายๆคน แต่ก็ ก็มีเงินหยอดกระปุกทุกวันนะครับ จากเดิมที่ไม่มีเลย เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับว่า ผมเก็บรถยังไงนะครับ ไป จากเดิมนะครับที่เวลา ผู้พิการที่นั่งรถเข็นนั่งวีลแชร์เนี่ย จะขึ้นรถจากด้านหน้านะครับ แล้วก็ยกรถ เอ่อยกมาไว้ข้างหลัง ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เราจะทำให้พื้นที่เบาะหลังมันว่างนะครับ เพื่อที่จะรับผู้โดยสารได้ เราก็จะต้องเปลี่ยนวิธีขึ้นรถโดยการมาขึ้นจากเบาะหลังนะครับ แล้วก็เอาวีลแชร์ไปไว้ที่กระโปรงหลัง ครับ อันนี้จะทำได้เฉพาะรถที่เป็นแบบห้าประตูนะครับแฮชแบ็ก ถ้าเป็นรถสี่ประตูนี่ยากเลย นะฮะแต่ผมว่าจะออก Toyota Cross มาก็ไม่รู้ว่าจะ เคลื่อนย้ายรถได้สะดวกเหมือนยาริสของผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าผมยกยังไง ก่อนอื่นเลยครับ เราเคลียร์พื้นที่เบาะให้ว่างก่อน นะครับ แล้วก็ปลดพับเบาะด้านซ้ายของเรา ผมจะถนัดขวาเนาะเวลาขึ้นรถก็จะขึ้นจากด้านขวา เราก็ผ้าปูกันเปื้อนนิดนึง เอาเบาะเราไปไว้ข้างหน้า พับรถ เราก็จะ ยกรถแล้วก็ไปไว้ข้างหลังนะครับ จัดให้เรียบร้อย นี่ไงขึ้นมาแล้ว นะ ครับ เราก็เอามันไปไว้ข้างหลัง เราก็ล็อกล้อมันเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปไหนมาไหน เพื่อลูกค้าจะได้ไม่ตกใจว่าเอ้ยมึงนั่งวีลแชร์มึงขับได้ไง อะไรเต็มหลังรถ เมื่อเราเก็บรถเสร็จแล้วแค่นี้ครับ เราก็พับผ้าเก็บให้เรียบร้อย จัดรถให้เรียบร้อยนิดนึงเผื่อลูกค้าขึ้นมาจะได้ รู้สึกสบายหูสบายตา นะครับ อืมวันนี้รถเรากลิ่นไม่ค่อยน่าพิศวงเท่าไหร่ เนื่องจากว่าวันก่อนผมเยี่ยวแตก กลิ่นอะไรวะ กลิ่นไม่ค่อยหอมเลยหรือว่าเป็นที่น้ำยา ไปเหยียบขี้มาหรือเปล่า หาสาเหตุของกลิ่นก่อน ครับเสร็จแล้ว เมื่อเราดูความเรียบร้อยจากเบาะหลังเรียบร้อยนะครับเราก็ปิดประตูปั้ง นี้เราก็จะย้ายตัวเองไปนั่งที่เบาะหน้านะครับเพื่อที่จะ ขับรถ เอ่อ แล้วก็เอนเบาะลงมาเลยครับ ปรับนอนให้สุด โอ้จะ เมื่อเราปรับนอนสุดแล้วเรา ก็ยกขาที่ ไม่ค่อยมีประโยชน์ของเรานะครับไม่มีแรงของเราเนี่ย เอาไว้ข้างหน้าอย่างนี้ แล้วเราก็ยกตัวเราขึ้นไป นะครับแล้วเราก็สไลด์ตูดลงไป นะครับเบาะที่จะสไลด์ได้ก็ต้องเป็นเบาะหนังนะฮะ เบาะกำมะหยี่นี่สไลด์ยากหน่อย นะครับ เท่านี้ นะครับเราก็พร้อมที่จะ รับผู้โดยสารแล้ว เหนื่อยนิดนึงครับ ผมเวลาขึ้นแล้วก็ ไม่อยากจะลง เพราะว่ามันต้องเคลื่อนย้ายตัวลำบาก นะครับ แล้วก็เพื่อนๆถามว่า แล้วตอนมึงลงรถล่ะมึงลงไง มาดูกันครับหลังจากที่เราขึ้นรถมาแล้วเนี่ย เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วรับผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อย เราจะกลับไปเอารถเข็นลงยังไง ดูครับ เอนเบาะไปให้สุด อาจจะสไลด์เบาะมานิดนึงให้มันมีพื้นที่ว่างด้านหน้านะครับ แล้วเราก็ยกขาของเรา อย่างนี้ ยกไป ถ้าไม่มีคนช่วยนะครับ กรณีนี้ กรณีที่เราโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ เราจะใช้วิธีนี้นะครับ เราก็เหวี่ยงมันขึ้นไป ข้ามเบาะไป แล้วเราก็ ไปนั่งที่เบาะหลัง เห็นไหมฮะ เพียงเท่านี้ เราก็มาที่เบาะหลังได้แล้ว ผมอาจจะดูหอบๆนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเรา เหนื่อยกว่านี้มาเยอะ เจ็บมาเยอะ แล้วก็เอนเบาะไปข้างหน้า อ่าเอนเบาะไปข้างหน้า แล้วเราก็จะ เปิดประตูหลัง พับเบาะเหมือนเดิม นะครับ วนลูปเหมือนตอนเราขึ้นรถเลย ครับเราก็จับเจ้าวีแชร์ของเรา ลงไป นะครับ อันนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ขึ้นรถลงรถของผมนะครับ ในการที่จะใช้รถ คู่ใจเนี่ยวิ่งแกร็บ เพื่อหารายได้เสริมนะครับ ผมก็กลับไปที่เบาะหน้าเหมือนเดิม เพราะวันนี้ผมจะ เริ่มต้นทำการ เปิดแอปรับผู้โดยสารนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว วันนี้รถกลิ่นไม่ค่อยหอมเลยเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเกิดจากตัวน้ำหอมเนี่ย น้ำหอมนี่ก็น่าจะหอม อืม ไม่ทราบเหมือนกัน เยี่ยวผมแล้วมั้ง รู้ว่ากลิ่นข้างนอก อี อ่ะเราก็สไลด์เหมือนเดิม จับขาเราให้ดี นะครับ เสร็จแล้วครับ กับวิธี เดี๋ยววันนี้ผมจะลองวิ่งตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงเย็น ว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีผู้ใช้บริการช่วงกลางวันเยอะนะครับ นะฮะก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า เออ หลังจากเราจัดรถของเราเรียบร้อย เราก็จะทำการเปิดแก๊ป แก๊ปเนี่ยก็จะให้เรายืนยันตัวตนทุกวันนะครับ ที่เราเปิดแก๊ปเปิดแอป แล้วก็ส่งข้อมูล การป้องกันไวรัสโคโรนา และการถ่ายรูปใส่แมสทุกวันนะครับ ใส่แมสแล้วก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เข้ามาดิครับ